สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก คุยกันเรื่องกฎหมายอาวุธปืนส่วนบุคคลในไทยเนี่ยแหละครับ คือมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาไปเทียบกฎหมายบ้านเรากับของอเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่น เออทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอ่อข้อมูลล่าสุดปี หกหก บอกว่าคนไทยเรามีปืนในครอบครองเอ่อประมาณ สิบจุดสาม ล้านกระบอก
โหยเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ สูงสุดในอาเซียนเลย แล้วพอรวมกับข่าวความรุนแรงจากปืนที่เราเห็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
มันก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ พรบอาวุธปืนปี สองสี่เก้าศูนย์ เนี่ย มันเก่ามากแล้ว
เก่าจริง ๆ ค่ะ
มันยังโอเคอยู่ไหมกับสังคมยุคนี้ วันนี้เราลองมาแกะประเด็นสำคัญสำคัญจากงานวิจัยกันหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ คือประเด็นหลักๆ ที่งานวิจัยเขาชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ทุกประเทศที่ศึกษาเนี่ย ทั้งไทย สหรัฐ ญี่ปุ่น จะยอมรับสิทธิการมีปืนอยู่บ้าง
ครับ
แต่ก็ต้องมีกฎหมายควบคุมล่ะค่ะ เพราะมันเป็นอาวุธอันตราย
ใช่ครับ อันตรายจริง
แต่พอมาดูรายละเอียดแล้ว กฎหมายไทยเราเหมือนกับว่ามาตรฐานบางอย่างอาจจะยังเอ่อไม่ครอบคลุม หรืออาจจะไม่ทันสมัยเท่าของสหรัฐ หรือโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะคะ
ๆ โอเค งั้นเรามาเริ่มตรงนี้เลย ประเด็นแรกที่ว่ามาตรฐานเราอาจจะยังตามไม่ทัน คือเรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกเลยนะคะที่ชัดมากคือคุณสมบัติของผู้ที่จะขอใบอนุญาตค่ะ ตามพรบปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่แหละ
ครับ
คือตัวกฎหมายเนี่ยยังไปอ้างอิงกฎหมายลักษณะอาญาฉบับเก่าอยู่เลย ซึ่งมันยกเลิกไปนานแล้วนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้การตีความหรือการบังคับใช้มันไม่ค่อยสอดคล้องกับประมวลกฎหมายอาญาปัจจุบันเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เรื่องอายุก็ยังเอ่อกำกวมนิดหน่อย ใช้คำว่าบรรลุนิติภาวะ
ซึ่งมันอาจจะ ยี่สิบ หรือ สิบเจ็ด ก็ได้ ถ้าแต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับอเมริกาบางรัฐนี่ ยี่สิบเอ็ด เลย หรือญี่ปุ่นก็จะระบุชัดกว่า
ครับ
ส่วนเรื่องสุขภาพจิต อันนี้น่าสนใจมาก คือเกณฑ์บ้านเรามันแคบไปหน่อย ดูแค่คนไร้ความสามารถ เสมือนไร้ความสามารถ หรือวิกลจริต
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะ ไม่ได้ลงลึกถึงปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ หรือพวกประวัติการใช้สารเสพติด เหมือนที่นิวยอร์กหรือญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากกว่า
โห ต่างกันเยอะนะครับ แล้วมีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าประหลาดใจมาก คือเรื่องทักษะการใช้ปืนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าตกใจคือกฎหมายไทยเราไม่มีข้อกำหนดเลยนะคะ ว่าคนที่มาขอใบอนุญาตเนี่ยต้องพิสูจน์ว่าตัวเองใช้ปืนเป็น
จริงเหรอครับ ไม่ต้องสอบ
ไม่ต้องสอบค่ะ ไม่ต้องแสดงความรู้หรือทักษะอะไรเลย ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นนี่คนละเรื่องเลยนะคะ
ครับ
อันนั้นคือต้องสอบทั้งทฤษฎีปฏิบัติเข้มงวดมากค่ะ
ครับ ฟังอยู่เป็นช่องว่างใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วพอผ่านด่านคุณสมบัติ ซึ่งอาจจะมีช่องว่างอย่างที่ว่าไปแล้ว มาดูเรื่องเหตุผลในการขอปืนล่ะครับ อันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ นั่นก็เป็นปัญหาที่สองค่ะ เรื่องความจำเป็นและวัตถุประสงค์
ครับ
กฎหมายเราอนุญาตให้มีปืนได้เพื่อเออป้องกันตัว ป้องกันทรัพย์สิน กีฬา หรือว่ายิงสัตว์
หญิงสัตว์
ค่ะ ประเด็นยิงสัตว์นี่ชัดเลยว่ามันล้าสมัยมาก ไม่เข้ากับกฎหมายคุ้มครองสัตว์ปัจจุบันเลยนะคะ
นั่นสิครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ กฎหมายไม่ได้ระบุเลยว่า ถ้าจะขอปืนเพื่อป้องกันตัวหรือทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
ควรจะมีได้กี่กระบอก
เอ้า ไม่จำกัดจำนวนเหรอครับ
ไม่ได้จำกัดจำนวนไม่ได้ระบุประเภทหรือชนิดเลยค่ะ กลายเป็นว่าคนเดียวอาจจะมีปืนเยอะมากเกินจำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
โห
แล้วมันก็เปิดช่องให้นายทะเบียนใช้ดุลพินิจได้ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ไม่จำกัดจำนวนเพื่อป้องกันตัว ฟังดูน่ากังวลนิด ๆ แล้วพอได้ใบอนุญาตป สี่ มาแล้ว ที่ว่าเป็นใบอนุญาตให้คนทั่วไปมีปืนได้เนี่ย มันเป็นยังไงต่อครับ ถือยาวไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือปัญหาที่ สาม การตรวจสอบหลังออกใบอนุญาต
ครับ
ใบอนุญาตป สี่ ของไทยเรานี่มีอายุตลอดชีพค่ะ
ตลอดชีพจริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ ตราบใดที่ยังเป็นเจ้าของปืนกระบอกนั้นอยู่
หมายความว่าเอ่อต่อให้เวลาผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี สุขภาพเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน ก็ไม่ต้องมีการมาตรวจสอบอะไรใหม่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีกลไกทบทวนคุณสมบัติเลย ไม่มีการดูความจำเป็นหรือทักษะเป็นระยะระยะเลยค่ะ ว่าคนคนนั้นยังเหมาะสมที่จะถืออาวุธอันตรายอยู่ไหม
อืม
แถมยังไม่มีข้อกำหนดเรื่องการเก็บรักษาปืนให้ปลอดภัยสำหรับคนทั่วไปด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งต่างจากนิวยอร์กที่ใบอนุญาตมีอายุ ห้า ปี หรือญี่ปุ่นที่ สาม ปี แล้วก็มีกฎเรื่องการเก็บรักษาที่เข้มงวดมาก
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ ว่ามีจุดที่ต้องพิจารณาเยอะจริง ๆ พอเห็นปัญหาชัดขนาดนี้แล้ว ในงานวิจัยเขามีข้อเสนอแนะด้วยใช่ไหมครับ ว่าควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง
ค่ะ มีข้อเสนอแก้ไขพรบที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ
ครับ
เขาเสนอให้ปรับปรุงมาตรา สิบสาม เรื่องคุณสมบัติค่ะ กำหนดอายุขั้นต่ำไปเลยชัดๆ ยี่สิบ ปี
ครับ ยี่สิบ ปี
แล้วก็เพิ่มเรื่องตรวจสุขภาพกาย สุขภาพจิตให้ละเอียดขึ้น ต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็ตรวจประวัติอาชญากรรม ประวัติยาเสพติดให้เข้มข้นกว่าเดิม
อืม อันนี้จำเป็น
แล้วก็เสนอให้เพิ่มมาตรา สิบสาม ทวิขึ้นมาเลย บังคับว่าต้องผ่านการทดสอบความรู้ ทักษะการใช้ปืนด้วย
อ่า ต้องสอบแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็แก้ไขมาตรา เก้า เรื่องวัตถุประสงค์ ตัดการยิงสัตว์ออกไปเลย
ครับ
และที่สำคัญคือกำหนดประเภท ชนิด หรือจำนวนปืนให้มันเหมาะสมกับวัตถุประสงค์หน่อย เช่น จำกัดไม่เกิน สาม กระบอกเพื่อป้องกันตัว อาจจะออกเป็นกฎกระทรวงตามมา
ครับครับสามกระบอก
แล้วก็แก้ไขมาตรา ยี่สิบสาม ทวิค่ะ เรื่องอายุใบอนุญาตไม่ใช่ตลอดชีพแล้วอาจจะ ห้า ปี
ห้าปีเหมือนนิวยอร์ก
ใช่ค่ะ เพื่อให้มีการต่ออายุทบทวนคุณสมบัติกันใหม่
ดีเลยครับ
สุดท้ายคือเพิ่มมาตรา ยี่สิบสาม ทวิ กำหนดหลักเกณฑ์การเก็บรักษาปืนแล้วก็กระสุนให้ปลอดภัย เช่น ต้องเก็บแยกกันนะ มีตู้เซฟ มีอุปกรณ์ล็อกที่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูเหมือนข้อเสนอเหล่านี้พยายามจะอุดช่องว่างสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาเลยนะครับ ทั้งเรื่องคนขอเรื่องเหตุผล แล้วก็เรื่องการควบคุมหลังได้ปืนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพื่อให้กฎหมายมันทันสมัยขึ้น รัดกุมขึ้น
นะคะ ระหว่างสิทธิส่วนบุคคลในการป้องกันตัว กับความจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ ซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเสมอค่ะ
ครับ น่าคิดมากครับ แล้วก็คงต้องทิ้งท้ายชวนคิดกันต่อนะครับว่า การปรับปรุงแค่ตัวบทกฎหมายให้ดีขึ้นเนี่ย มันจะพอหรือเปล่า
นั่นสิคะ
ที่จะรับมือกับปัญหาความรุนแรงจากอาวุธปืนในสังคมไทยได้ทั้งหมด หรือจริง ๆ แล้วมันยังมีมิติอื่น ๆ อีก
ค่ะ
ทั้งสังคม เศรษฐกิจ หรือวัฒนธรรม ที่เราต้องมองแล้วก็จัดการไปพร้อม ๆ กัน เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงได้ อันนี้คงเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับ